ไปพบกับคุณตุ๊กนะฮะ ซึ่งเป็นฆราวาส คุณตุ๊กนี่เป็นท่านหนึ่งที่ใจบุญมาก ซึ่งเป็นโยมอุปถากของหลวงปู่หลุยวัดราชโยธาอีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวไปพบกับท่าน สวัสดีครับ อันนี้คือคุณตุ๊กนะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในงานทำบุญครบรอบมรณภาพ 90 วันในวันนี้ นี่ก็คือเป็น เจ้าภาพในงาน เจ้าภาพใหญ่ในวันนี้ด้วย ที่ทำบุญครบรอบ 90 วันมรณภาพของหลวงปู่หลุยวัดราชโยธา และคุณตุ๊กก็คือเป็นโยมอุปถากของหลวงปู่หลุยอีกด้วย คุณตุ๊กนี่เป็น คนที่ใจดีมากๆ ชอบทำบุญครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกับคุณตุ๊กครับ ครับคุณตุ๊กเปิดใจหน่อยครับ ที่วันนี้มาทำบุญในงานครบรอบมรณภาพของหลวงปู่หลุย
ก็อยากตอบแทนพระคุณหลวงปู่หลุยที่ คอยสั่งสอนให้เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็ตั้งแต่รู้จักท่านมาก็ ท่านก็เป็นพระสุปฏิปันโน ที่มีจารีตดีอะ
ครับ แล้วคุณตุ๊กก็คือ บางครั้งหลวงปู่อาพาธ คุณตุ๊กก็เป็นเจ้าภาพ ในการช่วยเหลือปัจจัย ในการรักษาหลวงปู่หลุย ตามกำลังที่ท่านพอจะช่วยได้ ประสบการณ์ที่เกิด จากคุณตุ๊กครับ
สำหรับหลวงปู่หลุยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นจริงๆแล้วก็คือจะศรัทธาท่านตั้งนานแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เดิมทีคือเพื่อนเป็นคนแนะนำให้มาแล้วท่านเป็นพระที่ไม่ถือตัว
ครับ ครับ
และเป็นพระที่ใจดีแล้วเป็นพระที่มีเมตตาก็เลยมีความศรัทธาตรงนี้ค่ะ
ครับครับครับ ถามคุณตุ๊กว่าเคยได้วัตถุมงคลจากหลวงปู่ไหมครับ
จะมีชานหมากค่ะแล้วก็พระสมเด็จทุกครั้งที่มาทำบุญถวายสังฆทานท่านก็จะให้พระสมเด็จบ้าง นางพญาบ้างอะไร
ครับครับ ทุกวันนี้คุณตุ๊กทำธุรกิจอะไรครับ
เกี่ยวกับซื้อขายที่ดิน
อ๋อครับครับ กราบหลวงปู่แล้วก็ทำบุญกับหลวงปู่ ได้ประสบความสำเร็จไหมในหน้าที่การงาน
ก็ได้ค่ะก็คือทุกอย่างก็คือไม่มีสะดุดเลย
ครับครับ
จากอานิสงส์ตรงนี้ค่ะ
ครับ